สวัสดีครับ ผมโอ ฝ่ายขายจาก Honda เพชรบุรี JKH เจียมกิมฮะ วันนี้เราจะมาแนะนำ Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ สองพันยี่สิบสาม ใหม่กันครับ ในรุ่น Standard จะมีอยู่ด้วยกัน สาม สีนะครับ ก็คือสีดำ ขาวดำ และน้ำเงินดำครับ ส่วนรุ่น ABS จะมีสีแดงดำ เทาดำ และสีพิเศษ Midnight Race Edition ครับผม เครื่องยนต์ใหม่ ESP Plus หนึ่งร้อยหกสิบ ซี ซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ แรงขึ้นขับขี่นุ่มนวล และระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้น ไฟหน้าและไฟเลี้ยวเป็นแบบ แอล อี ดี ไฟท้าย แอล อี ดี และระบบไฟฉุกเฉิน เพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่ ที่เก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้ มีระบบเปิดเบาะค้างเพื่ออำนวยความสะดวก แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิตอล พร้อมระบบ Honda Selectable Torque Control ช่วยในเรื่องการทรงตัวและการลื่นไถลขณะขับขี่ กุญแจรีโมท Honda Smart Key ควบคุมการทำงานง่ายด้วยการบิดสวิตช์ เพิ่มความหรูหราพรีเมียม มีช่องชาร์จไฟสำรองแบบ ยู เอส บี Type C เอ บี เอส จะมาพร้อมระบบ ABS ที่ล้อหน้า ดิสเบรกทั้งล้อหน้าและหลัง เป็นระบบป้องกันล้อล็อกเมื่อเบรกกระทันหัน สามารถมาดูรถด้วยตัวเองได้ที่สาขาถนนเพชรเกษมตัดสถานีตำรวจไปบ้านลาด และอีกสาขาที่ถนน สิบแปด เมตร หน้าวัดท่อ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม สอง ศูนย์ หก หก ศูนย์ หรือทางโซเชียลมีเดียของทางร้านนะครับ